สวัสดีครับอยู่ผมไก่โต้งครับตัวนี้ผมก็จะเป็น Call of Duty Modern Warfare Remastered part ที่ 9 กันแล้วนะครับผม ไปเลยกันเลย มาภารกิจของหน่วย SAS
Al-Assad would never sacrifice himself. There is a safe house in Azerbaijan that Al-Assad has used in the past. I am sending you the coordinates.
Understood, Nikolai. Gaz, assemble the team. We're going to Azerbaijan. Yes, sir. I hear it's lovely this time of the year.
เราจะไปตามล่าออาซาดกัน เตรียมได้ละ
There's Kamarov's man. Let's go.
Al-Assad is in the village. The ultra-nationalists are protecting him. Perfect. Move out.
ได้มีเสียงอะไร มีอะไรการปะทะอะไรกันอยู่ ไม่รู้ละ
What the hell's going on up there?
It's the ultra-nationalists. They're killing the villagers.
Yeah, well, not for long they're not.
พวกเขากำลังฆ่าคนในหมู่บ้านกัน เปิดฉากยิงกันเลยเหรอ รีโหลด ในบ้านยังมี ข้างบนดิ มีไหม มี
Building clear. No sign of Al-Assad. Move on.
น่าจะมีแล้วแหละ หมดยัง
So, calling air support on that building.
ถ้าต้องจัดในนี้ใช่ไหม
2-5 here.
จัดปะ
We are on the way. Stand by for air support.
ดูปืนของกัปตันราคาสักหน่อย ใช้ M4 เหมือนกันนี่แหละ
This is 2-5. We have to refuel and rearm. We will not be available for some time.
อุ้ยระเบิดไอ้เหี้ย มีเพียบเลยปะ ไม่น่าจะเคลียร์แล้วล่ะไปได้ แค่ไปค้นหาว่า บ้านสองหลังที่มีออาซาร์อยู่ แต่ผมว่าออาซาร์อยู่นี่แน่นอน ยืนยันเลยว่าอยู่นี่แน่นอน
Here. We are ready to attack and are standing by for new orders.
แต่ว่าไม่รู้อยู่ บ้านหลังไหน นี่แหละนะ อุ้ยระเบิด ใช้ลูกซองอ่ะ นี่มาดิมาดิสัตว์ ลูกซองไอเต้เอามาดิกู มีลูกซองไอเต้ไฟไหม้มาดิ <laughs> ไอ
Building is clear.
เต้ไฟไหม้
Move on to the next one.
<laughs> กูมีลูกซอง แต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้วลูกเรื่องปืนอะ เดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุ เนี่ยจะมาจากอะไรแต่ผมขอไม่บอกด้วยกัน เพราะว่าหลายคนก็ต้องรู้แล้วนะ มีด นะอยู่ไหน โอ้โหเพื่อนเราเองเหรอ
This building's clear. Let's check the other buildings.
น่าจะไปได้ละ นี่มาดิ นี่แน่โดนแล้วไง
Building clear. Let's check the next one.
ไปไหนดี โอเคน่าจะอยู่อย่างหลังนี้แหละ ไปตามล่ามัน อุ้ยมันโผล่มาแล้วใช่ไหมเอานี่ไป กูมีเยอะ มืดใช่ป่ะ ส่วนในวิชั่นยิง ถอดดีกว่า มากูมีลูกซองมาดิ นี่นะ ไอ้เหี้ยไม่ได้อยู่
Building clear. No sign of Al-Assad.
เคลียร์
Move on.
ข้างในไม่มีออาซาร์อยู่ ได้ไอออาซาร์มึงอยู่ไหน นี่แหละอย่าให้กูมาถึงบ้านมึงนะ มาถึงบ้านมึงกูยิงให้ไส้แตกเลยเอามาดิ ก็คงมันให้ใครจัดการดี ก็คงน่าจะเป็นกัปตันราคาไปจัดการดีกว่า ปะ เราอ้อมไปทางนี้แล้วกัน โอเค น่าจะหมดยังนะ หมดแล้วล่ะ นี่ไง
Remember, we want Al-Assad alive. He's no good to us dead. Let's go.
นี่ไงไอออาซาร์อยู่นี่ นี่กัปตัน ไพจัดการเลย
Why'd you do it? Where did you get the bomb?
لم أكن وراء ذلك.
Who then?
ใครเหรอ
لم أكن وراء ذلك.
Who? Give me a name.
ใคร ฉันขอชื่อหน่อย
A name. I want his name.
ฉันต้องการชื่อ นี่ ดูแลสะใจวะ
Sir, it's his cell phone.
นี่ มือถือ <laughs> ยิงทิ้งเลย รู้ละว่าใคร
Who was that, sir?
ใครเหรอครับ
Zakhaev.
ซาคายฟอิมรามซาคายฟ
Imran Zakhaev.